มอยมอยทักทายเพื่อนๆจากฟินแลนด์ค่ะ วันนี้เรามาลองทำหมูกรอบครั้งแรก พอดีว่าเราเพิ่งไปได้หมูในส่วนที่มีหนังมาด้วยอะค่ะ เพราะปกติแล้วหมูที่เขาขายตามห้างมันจะเป็น หมูที่แบบเอาหนังหั่นหนังทิ้งไปแล้ว วันนี้เราไปเจอมาก็เลยลองมาทำดูนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นหมูกรอบให้เราหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะเพื่อนๆ เราได้หมูมาตัวนี้ประมาณ 8 ยูโรก็ 300 กว่าบาท ถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ ในส่วนของเนื้อหมูมันก็จะค่อนข้างหนามาก แล้วก็มีกระดูกด้วยนะเพื่อนๆ มีกระดูกอ่อน เราก็เลยเก็บไว้ แล้วก็ สูตรเราก็ไปดูสูตรของพี่ๆใน YouTube มาหลายช่องเลยค่ะ แต่เราก็มาลองทำ สูตรที่เราพอจะทำได้นะคะ เพื่อนๆเรามาดูกันว่ามันจะเป็นหมูกรอบให้เราไหม เพื่อนๆเราคิดไปเองหรือเปล่า เรามีความรู้สึกว่าหนังหมูที่ฟินแลนด์มันค่อนข้างบางอะค่ะ แล้วก็ มันแข็ง มันไม่ค่อยกรอบเหมือนหนังหมูที่ไทย หรือหมูที่นี่เขาอาจจะเป็นแบบหมูอากาศหนาว เราก็ไม่รู้ ใครรู้บอกด้วยนะคะ เราก็เอาหมูไปต้มค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นสักพัก แล้วก็เอามาบั้งบั้งบั้ง หลังจากบั้งก็ทาเกลือนะคะ ตัวนี้เราไม่ได้มาสอนนะคะเพื่อนๆ ขอย้ำเรามาลองทำกินเองครั้งแรก เราก็ไม่รู้ว่ามันจะ สำเร็จผลไหม แต่ทุกคนต้องมีครั้งแรกเนาะ แล้วก็เอามาจิ้ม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  หลังจากนั้นนำไปแช่น้ำส้มสายชูต่อเลยนะคะ ประมาณ 15-20 นาที โห หมูกรอบชิ้นหนึ่งใช้เวลาเยอะแยะมากเลยเพื่อนๆ เราจะอบในหม้อแอร์ฟรายนะคะ อบครั้งแรกจะอุณหภูมิ 130 องศาประมาณ 30 นาทีค่ะเพื่อนๆ อันนี้คืออบครั้งแรกนะคะ อบครั้งแรกออกมาแล้ว หน้าตาก็มีลุ้นอยู่ค่ะเพื่อนๆ มีลุ้นอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกัน แล้วก็จะกลับด้านแล้วก็ไปอบต่อที่อุณหภูมิ 180 องศา 15 นาทีนะคะ อบครั้งที่2ออกมาแล้วค่ะ ด้านบนก็เกือบสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอบอีกด้านหนึ่งในส่วนของหนังจ้า เพื่อนๆเรากลับด้านมาดูในส่วนหนัง โอ้โห หน้าตามีลุ้นอยู่นะคะ มีลุ้นอยู่ แต่เรารู้สึกว่าหมูของเราหนาไป เราควรจะตัดออก อบอีก 190 องศาค่ะเพื่อนๆ ประมาณ 20 นาทีนะคะ เป็นยังไงเพื่อนๆ ผลลัพธ์ออกมาแล้ว สุกแล้วค่ะ เพื่อนๆ สรุปมันก็สุกอยู่นะคะ มันก็กรอบอยู่แต่มันไม่พองอ่ะ เราอยากให้หนังมันพองๆ ก็ถือว่ากินได้เวลาเคี้ยวก็กรอบอยู่ แล้วก็หมูข้างในก็สุกนุ่มใน เดี๋ยวครั้งหน้ามาลองทำกันใหม่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีสูตรแนะนำหรือซื้อหมูที่ไหน คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม แล้วก็ลุ้นหมูกรอบครั้งแรกมาด้วยกันนะคะ ยังไงขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขค่ะ มอยกา